สวัสดีครับเพื่อนๆ สมาชิกศูนย์พระเครื่อง Koo Hatyai วันนี้เรามาคุยกันเรื่องมีดหมอของไทยใหญ่ กับมีดหมอสายเขาอ้อของประเทศไทยนะครับ มีดหมอของชาวไทยใหญ่เนี่ย เขาจะทำมาจากปากพญานกอินทรีนะครับ ซึ่งการที่มาจัดสร้างเป็นมีดหมอของชาวไทยใหญ่นะครับ เขาก็ถือเอาพญานกอินทรีนะครับ เป็นหนึ่งในจำนวนความขลัง ซึ่งปากของพญานกอินทรีนะครับ มีความคม แล้วก็สามารถที่จะกัดแทะนะครับเนื้อสัตว์ต่างๆ นะครับ วันนี้ก็นี่นะครับ เอามาให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ เป็นปากของพญานกอินทรีนะครับ ข้างในนี้ก็มีบรรจุของอยู่นะครับ ข้างในนี้นะครับ บรรจุของอยู่ อันนี้ก็เป็นไม้ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นไม้อะไร แต่ว่าคงจะมีความสำคัญเกี่ยวกับการที่จะนำมาเป็นเครื่องรางของขลัง ซึ่งเป็นมีดหมอ ว่ากันว่าชาวไทยใหญ่เนี่ย เวลาเขาจะขับไล่ภูตผีปีศาจนะครับ เขาก็จะใช้จะงอยปากนะครับ ของพญานกอินทรีนี่นะครับ ไปจิกนะครับ ไปจิก แล้วก็มีคาถาว่ากำกับด้วย แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะใช้บทไหนนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือมีดหมอนะครับ ของชาวไทยใหญ่ ส่วนมีดหมอสายเขาอ้อนะครับ คืออาจารย์เอียดนะครับ <coughs> นี่นะครับ ความต่างที่ต่างกันนะครับ แต่การใช้งานนี้นะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นมีดหมอของพระอาจารย์เอียดสำนักเขาอ้อนะครับ จังหวัดพัทลุงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนี่นะครับ เป็นมีดหมอที่ทำจากตะปูตอกโลงผีเจ็ดป่าช้านะครับ มาทำเป็น มาตีเป็นมีดหมอนะครับ ส่วนด้ามนี้ก็เป็นไม้นะครับ แกะเป็นรูปพระพิฆเนศนะครับ ก็จัดเป็นเครื่องรางของขลังที่ไม่ธรรมดานะครับ ทั้งสองชิ้นนี้ ไม่ว่าจะเป็นของไทยนะครับ สายเขาอ้อกับของชาวไทยใหญ่นะครับ ความต่างที่ต่างนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ